บางทีเราอาจไม่เข้าใจว่าทำไมบางเรื่องมันต้องเกิด แต่พอเวลาผ่านไปเรากลับรู้สึกขอบคุณ แม้แต่กับเรื่องที่เราเคยร้องไห้ให้มันหนักมาก วันนี้อยากชวนคุณฟังเรื่องจากหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อว่าเพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือส่วนหนึ่งของการเติบโต ผู้เขียนคือวินนี่หรือวินนี่ the Writer
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติบโตวันละนิด พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะมาแบ่งปันแนวคิดดีๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงวันธรรมดาของคุณ ให้กลายเป็นวันที่มีพลัง
คุณเคยมีวันแบบนี้ไหมคะ อยู่ดีๆ เพื่อนสนิทหายไป หรือถูกปฏิเสธจากโอกาสที่เราตั้งใจมากๆ ตอนนั้นเราคงคิดว่าทำไมมันต้องเกิดกับเราด้วย แต่ในหนังสือเล่มนี้วินนี่เขียนไว้ว่า ชีวิตไม่ได้สอนเราด้วยเสียงเบาๆ แต่สอนเราผ่านความเจ็บชัดๆ มันจริงนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมติว่า คุณเคยสมัครงานที่ชอบมาก แต่สุดท้ายไม่ได้ ตอนนั้นอาจรู้สึกว่าโลกใจร้าย แต่มันกลับกลายเป็นว่าพอเราไปเจองานที่ใช่กว่าในภายหลัง เรากลับรู้สึกว่า ขอบคุณที่วันนั้นมันไม่สำเร็จ บางครั้งความเจ็บคือครูเงียบๆ ที่กำลังปูทางให้เราโตขึ้น แม้เราจะยังไม่เข้าใจตอนนั้น ตอนที่สองวันที่ไม่ดีไม่ได้แปลว่าเราคนไม่ดี เคยไหมคะ ที่เรารู้สึกผิดกับตัวเอง เพียงเพราะวันนี้เราทำงานได้ไม่ดี เราพูดผิด เราคุมอารมณ์ไม่ได้ แล้วเราก็เหมารวมว่าเรานี่แย่จัง แต่หนังสือเล่มนี้เตือนใจเราว่า คุณอาจมีวันที่แย่ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนที่แย่ เหมือนกับฝนตกในวันเดียว ไม่ได้แปลว่าฤดูฝนจะอยู่ตลอดไป อย่างน้องสาวเราคนหนึ่งเคยสอบตกกลางภาค แล้วเธอก็บอกว่า หนูโง่ หนูไม่เก่ง หนูไม่มีค่าเลย ทั้งที่จริงแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะคะ มันไม่ใช่บทสรุปของชีวิตเลย วันแย่ๆ ไม่ได้วัดคุณค่าของใคร มันแค่วัดว่าเรายังเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ยังเรียนรู้ไม่จบ ตอนที่3ถ้าเหนื่อยอย่าฝืนเติบโต แค่อยู่ให้รอดก็พอ หนึ่งในบทที่อบอุ่นที่สุดคือ วันที่คุณรู้สึกหมดแรง คุณไม่จำเป็นต้องเติบโต คุณแค่ต้องอยู่ต่อให้ได้ก็พอแล้ว มันคือบทที่ปลอบใจที่สุดสำหรับคนที่เหนื่อยแบบสุดๆ บางวันเราไม่ต้องดีขึ้นไม่ต้องเก่งขึ้น แค่ยังไม่ยอมแพ้ก็เพียงพอแล้ว เหมือนต้นไม้บางต้นค่ะ บางวันแดดแรงลมแรงฝนถล่ม มันไม่โตขึ้นเลย แต่มันยืนอยู่ได้แล้ววันรุ่งขึ้นมันค่อยๆ แตกใบใหม่ เราเองก็เหมือนกัน แค่ยังอยู่ยังไม่หมดไฟ ยังตื่นมาวันพรุ่งนี้ เท่านั้นก็นับว่ากล้าหาญมากแล้ว ตอนที่ 4 ให้อภัยตัวเองคือสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างแรก บางคนให้อภัยคนอื่นได้ง่ายมาก แต่กลับให้อภัยตัวเองไม่ได้เลย คุณไม่ต้องให้อภัยใครก็ได้ แต่คุณควรให้อภัยตัวเองก่อน อย่างเช่น แฟนเราคนหนึ่งเคยขอยืมเงินเพื่อนไปลงทุนแล้วขาดทุนหมด เขาโกรธตัวเองมาก ขนาดผ่านไปปีหนึ่งยังพูดว่า ฉันมันแย่ ฉันทำลายความเชื่อใจของคนอื่น แต่เมื่อเขากลับมาเขียนจดหมายถึงตัวเองว่า ฉันรู้ว่าฉันพลาด แต่ฉันยังเป็นมนุษย์ที่เรียนรู้ได้ นั่นแหละค่ะ เป็นวันที่เขากลับมายิ้มได้อีกครั้ง การให้อภัยตัวเองไม่ใช่การลืมความผิดพลาด แต่มันคือการยอมรับมัน แล้วเดินต่อด้วยหัวใจที่เบาขึ้น ตอนที่ 5 การเติบโตไม่ต้องยิ่งใหญ่เสมอไป เรามักเข้าใจว่า ถ้าจะเรียกว่าเติบโต ต้องเป็น CEO ต้องมีรายได้6หลัก ต้องมีบ้านและรถ แต่ในหนังสือวินนี่เขียนไว้ว่า เติบโตคือการเข้าใจตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่มีชื่อเสียงมากขึ้น ผู้หญิงคนหนึ่งลาออกจากงานที่มั่นคงในเมือง กลับไปอยู่บ้านเพื่อดูแลแม่ที่ป่วย ไม่มีเงินเดือน ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีใครยกย่อง แต่เธอมีรอยยิ้มและมีความรู้สึกว่า ฉันกำลังทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตฉัน อาจจะไม่ได้วัดด้วยเงิน แต่วัดด้วยความสบายใจในใจเราเอง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจไม่ได้ดี แต่มันมีความหมาย ไม่มีใครอยากเสียใจ ไม่มีใครอยากพลาด ไม่มีใครอยากถูกทิ้ง แต่เรื่องพวกนั้นมักจะพาเราไปพบกับตัวเราอีกคนที่แข็งแรงกว่าเดิม บางครั้งสิ่งที่ดูเลวร้ายในวันนี้ จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีในวันหน้า ขอให้คุณเชื่อว่า คุณไม่จำเป็นต้องดีขึ้นทุกวัน ขอแค่คุณยังอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน ไม่เร่งไม่โทษ ไม่หนีจากใจตัวเอง สุดท้ายแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันคือส่วนหนึ่งของการเติบโตจริงๆ ค่ะ
ถ้าคุณสนใจเนื้อหาการพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เราจะไปหาข้อมูลและนำออกมาเล่าให้ทุกคนฟัง และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเติบโตวันละนิด สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ